แก้รัฐธรรมนูญรายมาตราแล้วไปแตะประเด็นจริยธรรมแล้วไปแตะการจำกัดอำนาจขององค์กรอิสระเช่นศาลรัฐธรรมนูญเช่นปปช
ใช่ ค่ะ
ในการที่จะตรวจสอบวินิจฉัยกรณีจริยธรรมของนักการเมือง
อืม
ยังร้อนฉ่าโอเคพรรคเพื่อไทยประกาศถอยแล้วนะแต่พรรคประชาชนเขาไม่ถอย
ค่ะ ใช่ค่ะ เขาเดินหน้าค่ะ ธงเขาชัดค่ะ
เรียนกันนิดหนึ่งเรื่องร่างแก้รัฐธรรมนูญรายมาตราแล้วไปแตะประเด็นนั้นประเด็นนี้มันมีสองร่างคู่ขนานกัน
ค่ะ
ร่างของพรรคประชาชนและร่างของพรรคเพื่อไทย
ของรัฐบาล อืม
ในช่วงที่ผ่านมาในช่วงของของของเพื่อไทยของเพื่อไทย
ค่ะของเพื่อไทย อืม
ในช่วงที่ผ่านมานั้นในช่วงที่ผ่านมานั้นกระสุนมันไปตกที่พรรคเพื่อไทย
ใช่
เพียงจุดเดียวนะ
เขาพุ่งเป้าไปเลยพรรคเพื่อไทยกระหน่ำเลย เพราะมีจุดอ่อนเยอะไง
ทั้งๆที่ถ้าไปดูไส้ในเราจะพบว่าร่างแก้รัฐธรรมนูญรายมาตราฉบับที่ต้องถือว่าสุดซอยจริงๆไม่ใช่ฉบับของพรรคเพื่อไทยแต่เป็นฉบับของ
ประชาชน
พรรคประชาชน
ใช่
นี่ก็คือประเด็น
สิบมาตรการสี่ประเด็นอืม
คำถามก็คือเพื่อไทยเขาถอยแล้วพรรคประชาชนจะถอยไหม
เอาเขาไม่ถอยหรอก
หรือจะทบทวนไหมช่วงหน้าจะถามกันถ้าพูดถึงเรื่องร่างแก้รัฐธรรมนูญรายมาตราแล้วไปแตะแตะประเด็นจริยธรรมไปแตะประเด็นองค์กรอิสระมันก็มีอยู่สองร่างที่คู่ขนานกัน
อ่ะเดี๋ยว ค่ะ ค่ะ
และทั้งสองร่างถูกส่งไปที่อาจารย์วันนอร์ประธานสภาแล้วนะ
เรียบร้อยแล้วทั้งสองร่าง
ร่างแรกเป็นร่างที่นำเสนอโดยพรรคประชาชน
ค่ะ
ร่างที่สองนำเสนอโดย
เพื่อไทย
พรรคเพื่อไทย
ค่ะ
ปรากฏว่าขณะนี้
เพื่อไทยถอย
กระสุนมันไปตกที่พรรคเพื่อไทยเพียงจุดเดียว
แล้วเพื่อไทยก็เลือกที่จะถอยดีกว่า อืม
ทั้งๆที่ถ้าว่ากันที่จริงดูเนื้อหาสาระนะร่างแก้ฉบับพรรคประชาชนเนี่ยมันสุดซอยกว่าเยอะเลย
ถ้าดูในดีเทลรายละเอียดต่างๆนะ ต้องบอกเลยแตกต่างพอควร อืม
ขณะนี้ความน่าจะเป็นพรรคร่วมรัฐบาลทุกพรรคน่าจะมีฉันทามติแล้วล่ะ
ค่ะ
ดูจากบริบททางการเมืองนะ
ถอยค่ะ
ฉันทามตินั่นก็คือถอยเรื่อง
รายมาตรา แก้รายมาตรา
แก้รายมาตราจะหันมาแก้ทั้งฉบับยกเว้นหมวดหนึ่งหมวดสอง
ใช่ ตั้งสสร
ผ่านกระบวนการสภาร่างรัฐธรรมนูญที่เรียกกันว่าสสร
ใช่ เขาบอกต้องใช้เวลาอย่างน้อยสามปีนะพี่ดนัย
อ่ะว่ากันไป
ค่ะ เขากลัวจะไม่ทันไง อืม
เรื่องนี้นักข่าวเอาไปถามคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจผู้นำทางจิตวิญญาณของเครื่องจักรสีส้ม
ค่ะ ประธานคณะก้าวหน้า อืม
เออเออ
<laughs> อ่ะ ก็ได้
ไปก็ไปถามไอ้เรื่องนี้ไอ้เรื่องแก้รายมาตราไอ้แก้รายมาตรานี่เพื่อไทยเขาถอยแล้วพรรคร่วมเขาไม่เอาละประชาชนว่าอย่างไรและโดยเฉพาะอย่างยิ่งมุมคิดเฉพาะตัวเฉพาะตัวของท่านผู้นำทางจิตวิญญาณคุณธนาธรคิดอย่างไร
ประธานคณะก้าวหน้า แก้รัฐธรรมนูญเนี่ยรายมาตรา จะเอายังไง เขาอยากรู้ไง จะเอายังไง
เอาไปฟังคุณธนาธร
เชิญค่ะ
ปัญหาก็คือแก้รัฐธรรมนูญทั้งฉบับเนี่ยดูแล้วก็ยังติดขัดมันไม่รู้จะไปทางไหนนะครับ ในเมื่อแก้รัฐธรรมนูญทั้งฉบับตอนนี้มันติดขัดมันมองไม่เห็นอนาคตซึ่งถ้าดูปฏิทินจริงๆแล้วเนี่ยโอกาสที่จะผ่านภายในสภาชุดนี้ ภายในปี เจ็ดสิบ เนี่ยก็ยากนะครับ ดังนั้นอาจจะต้องมาโฟกัสที่การแก้รัฐธรรมนูญฉบับปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบ รายประเด็นนะครับซึ่งในรายประเด็นเนี่ยแน่นอนมันเรื่องมีเรื่องเอ่อเรื่ององค์กรอิสระเรื่องอำนาจเรื่องจริยธรรม
โอเค
อ่ะองค์กรอิสระกับจริยธรรม
สรุปนะสรุปนะธงขอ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 งคุณธนาธร
ประชาชน อืมคุณธนาธร
ธงของคุณธนาธร
ค่ะ
คิดแบบธนาธร ก็คืออยากจะให้มีการแก้รัฐธรรมนูญให้ทันการเลือกตั้งครั้งหน้าครั้งต่อไปก็คือ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ
ใช่ก็เลยต้องแก้เป็นรายมาตรา
คุณธนาธรก็มองว่าถ้ารอแก้ทั้งฉบับมันไม่ทันปี เจ็ดสิบ
ใช่
ไม่ทันแง่ๆดังนั้นมันต้องแก้รายมาตราและประเด็นที่ควรจะแก้รายมาตราควรแตะไปที่ประเด็นจริยธรรมแตะไปที่ประเด็นอำนาจขององค์กรอิสระ
ก็ไม่ทันอ่ะ องค์กรอิสระ ค่ะ
<laughs> เมื่อจี้ไปที่ทำไม อยากรื้อองค์กรอิสระ
ค่ะ
ไปฟังคำอธิบาย
เชิญค่ะ
ยันในหลักการเดิมนะครับว่าเราให้อำนาจองค์กรอิสระในการกำหนดอนาคตของทิศทางประเทศมากเกินไปนะครับจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องลดอำนาจขอบเขตขององค์กรอิสระไม่ว่าจะเป็นศาลรัฐธรรมนูญนะครับอำนาจในเรื่องยุบพรรคปปช.อำนาจในเรื่องการ ใช้จริยธรรมมาตัดสินอนาคตนักการเมืองนะครับดังนั้นผมคิดว่าโดยภาพรวมเนี่ยเรายืนยันในเรื่อง ในเรื่องเดิมนะครับว่า องค์องค์กรอิสระต่างๆที่ดำรงอยู่ตามรัฐธรรมนูญฉบับปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับจำเป็นจะต้องมีการตรวจสอบถ่วงดุล